สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ EP นี้จะเป็น EP ที่ 7-12 นะคะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 รูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะเด็กๆ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ใน EP ที่แล้วเราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเนาะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันนะคะ ใน EP ที่แล้วหรือชั่วโมงที่แล้วคุณครูน้ำอ้อยสอน แล้วก็สรุปสาระสำคัญไว้ว่าอย่างไรคะเด็กๆ หลายคนอาจจะจำได้นะคะ หลายคนอาจจะจำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทบทวนกันนะคะเด็กๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะหาได้จากการนำความสูงคูณกับความยาวของฐาน ถ้าทราบความยาวของฐานและความสูงก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ดังนี้นะคะเด็กๆ นั่นก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน หรือความยาวของฐานคูณความสูงนั่นเองนะคะ หรือที่ง่ายๆสั้นๆ ที่คุณครูน้ำอ้อยได้ให้เทคนิคในการจำสั้นๆไปนั่นก็คือ สูงคูณฐานหรือฐานคูณสูงนั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้คือความรู้เดิมนะคะค่ะเด็กๆสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีด้านเป็นยังไงกันคะ ด้านทั้ง4ยาวเท่ากัน และขนานกัน2คู่นะคะ แต่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะเด็กๆ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เป็นคลิปวิดีโอจากโปรเจกต์ 14 สสวท นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ และเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูจะมอบหมายในแต่ละชั่วโมงนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะโดยใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูก็อยากจะทบทวนนักเรียนนะคะว่านักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้หรือไม่นะคะคุณครูกำหนดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา1รูปนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยม LUNH นะคะซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะรูปนี้ คุณครูอยากรู้ว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะ
หนูขอตอบค่ะ
น้องแก้วตาเหรอคะน้องแก้วตาจะบอกคุณครูใช่ไหมคะไหนลองบอกสิคะว่า ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นอย่างไรคะบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ และด้านตรงข้ามมีขนาดเท่ากันค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ใช่ไหมคะและด้านที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันจากรูปนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่าด้านใดเท่ากัน แล้วน้องแก้วตาช่วยบอกคุณครูหน่อยสิคะว่าถ้าคุณครูกำหนดให้ด้าน NH เป็นฐานของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะหาส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมนี้ได้อย่างไรคะ
สร้างส่วนของเส้นตรง UV ให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง NH ซึ่งส่วนของเส้นตรง UV จะเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยม LUNH ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแก้วตา ก็เราก็ต้องสร้างใช่ไหมคะสร้างส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะให้ตั้งฉากกับฐานโดยน้องแก้วตาสร้างส่วนของเส้นตรงอะไรคะส่วนของเส้นตรง UV ใช่ไหมคะให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง NH ใช่ไหมคะดังนั้นส่วนของเส้นตรง UV จึงเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมนี้เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูรูปสี่เหลี่ยมถัดไปนะคะรูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม EMTK นะคะ คุณครู อยากถามนักเรียนว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ที่นักเรียนเคยเรียนมานักเรียนจำได้ไหมคะใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะ
หนูขอตอบค่ะ
น้องออมสินเหรอคะน้องออมสินยกมือเลยใช่ไหมคะไหนคะไหนน้องออมสินลองบอกสิคะลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ และด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ
เก่งมากเลยค่ะก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่และด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะจากภาพด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนี้ยาวเท่ากัน แล้วน้องออมสินช่วยบอกคุณครูหน่อยสิคะว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือไม่เพราะเหตุใดทำไมน้องออมสินถึงคิดแบบนั้น
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ ซึ่งเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ
เก่งมากเลยค่ะสรุปว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่เก่งมากเลยค่ะน้องออมสิน แล้วทีนี้นะคะคุณครูคิดว่าถ้าคุณครูกำหนดส่วนของเส้นตรง TK เป็นฐานของรูปสี่เหลี่ยม EMTK แล้วเราจะหาส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมนี้ได้ไหมคะได้อย่างไรใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
ค่ะ น้องใบบัวเหรอคะน้องใบบัวทำยังไงคะไหนลองบอกเพื่อนๆด้วยค่ะบอกคุณครูด้วยนะคะ
หาได้จากการสร้างส่วนของเส้นตรง EA ให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง TK ซึ่งส่วนของเส้นตรง EA จะเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยม EMTK ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว น้องใบบัวก็สร้างเส้นตั้งฉากใช่ไหมคะให้ตั้งฉากกับฐานถูกไหมคะโดยสร้างส่วนของเส้นตรง EA ใช่ไหมคะให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง TK แล้ว EA ก็จะเป็นส่วนสูงใช่ไหมคะส่วนของเส้นตรง EA จะเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมนี้เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว ทีนี้กลับมาที่รูปสี่เหลี่ยม LUNH กันนะคะว่า LUNH เนี่ยเราจะหาพื้นที่ได้อย่างไรคะคุณครูอยากให้น้องแก้วตาบอกเพื่อนๆหน่อยสิคะ
<laughs> หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม LUNH ได้จากความสูงคูณความยาวของฐานค่ะ จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม LUNH เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง UV คูณความยาวของส่วนของเส้นตรง NH ตารางหน่วยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแก้วตา น้องแก้วตาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะเราหาพื้นที่โดยนำความสูงคูณกับความยาวของฐานในรูปนี้ใช่ไหมคะ ความสูงก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรง UV ใช่ไหมคะคูณกับความยาวของฐานก็คือส่วนของความยาวของส่วนของเส้นตรง NH ใช่ไหมคะมีหน่วยเป็นตารางหน่วยเก่งมากเลยค่ะน้องแก้วตาแล้วสี่เหลี่ยม EMTK ล่ะคะเราจะหาพื้นที่ได้อย่างไรคะใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะเนี่ย
หนูค่ะ
น้องออมสินยกมือใช่ไหมคะไหนน้องออมสินลองบอกสิคะว่าน้องออมสินจะหาพื้นที่ได้อย่างไร
รูปสี่เหลี่ยม EMTK มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EMTK เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EMTK เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง EA คูณความยาวของส่วนของเส้นตรง TK ตารางหน่วยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องออมสิน น้องออมสินบอกว่า สี่เหลี่ยม EMTK เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะคะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะเพราะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานดังนั้นก็ใช้ การหาพื้นที่เหมือนรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยใช่ไหมคะนำความสูงคูณกับความยาวของฐานดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EMTK ก็หาได้จากนำความยาวของด้าน นำความยาวของส่วนของเส้นตรง EA คูณกับความยาวของส่วนของเส้นตรง TK ใช่ไหมคะ มีหน่วยเป็นตารางหน่วยนะคะ แล้วทีนี้ถ้าคุณครูกำหนดว่า คุณครู กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง TK เนี่ยยาว 4.5 แล้วกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง EA ยาว 4 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้ได้อย่างไรคะใครจะเป็นคนบอกคุณครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
น้องใบบัวเหรอคะน้องใบบัวทำยังไงคะไหนลองบอกเพื่อนๆสิคะว่าน้องใบบัวจะหาพื้นที่ได้อย่างไรคะเนี่ย
ถ้าส่วนของเส้นตรง TK ยาว 4.5 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง EA ยาว 4 เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม EMTK เท่ากับความสูง คูณ ความยาวของฐาน เท่ากับ 4 คูณ 4.5 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตรค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว น้องใบบัวก็นำความสูงคูณกับความยาวของฐานใช่ไหมคะ ความสูงคือความยาวของส่วนของเส้นตรงใดคะ ก็คือส่วนของเส้นตรง EA ใช่ไหมคะ ซึ่งยาว 4 เซนติเมตร คูณกับความยาวของฐานก็คือส่วนของเส้นตรง TK ซึ่งยาว 4.5 เซนติเมตรใช่ไหมคะ 4 คูณ 4.5 ได้เท่าไหร่คะ 18 ตอบเท่าไหร่คะ 18 ตารางเซนติเมตร เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัว นักเรียนสังเกตไหมคะว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะ นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานโดย ใช้สูตรว่าไงนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณกับความยาวของฐานใช่ไหมคะ รูปถัดมารูปสี่เหลี่ยม EMTK เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็มีลักษณะเดียวกันกับสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือมีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ ดังนั้นถ้านักเรียนจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็สามารถหาโดยใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้เหมือนกันใช่ไหมคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เท่ากับนำความสูงคูณกับความยาวของฐานนะคะ มา ทดสอบความรู้กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณครูมีโจทย์ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะเปิดหนังสือเรียนหน้า 117 ก็ได้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำ4ข้อนะคะ ลองหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนทั้ง 4 ข้อนี้นะคะ แล้วในระหว่างนี้ให้นักเรียนกดหยุดพักไว้ก่อนนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนรู้ว่าจะหาอย่างไรใช่ไหมคะ มาดูคำตอบกันค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ ใครจะเป็นคนมาเฉลยให้ครูได้บ้างคะ
ผมขอตอบครับ
น้องขุนเหรอคะ น้องขุนยกมือไหนคะ น้องขุนลองเฉลยให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะว่าวิธีคิดของน้องขุนเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณ ความยาวของฐาน เท่ากับ2คูณ3ตารางหน่วย เท่ากับ6ตารางหน่วย ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่6ตารางหน่วยครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องขุนน้องขุนบอกว่า รูปนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีพื้นที่6ตารางหน่วยหาได้โดยนำความสูงคูณกับความยาวของฐานใช่ไหมคะรูปนี้สูงเท่าไหร่คะ2หน่วยใช่ไหมคะแล้ว ความยาวของฐานล่ะคะ3หน่วยใช่ไหมคะดังนั้นจึงมีพื้นที่2คูณ3ตารางหน่วยก็เท่ากับ6ตารางหน่วยนะคะ ข้อ2ค่ะใครจะเป็นคนมาเฉลยให้ครูได้บ้างคะ
หนูค่ะ
น้องใบบัวเหรอคะน้องใบบัวจะเฉลยให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะไหนลองดูวิธีคิดของน้องใบบัวหน่อยสิคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านตรวจสอบไปด้วยกันนะคะ
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณความยาวของฐาน เท่ากับ 2.3 คูณ 2.5 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 5.75 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีพื้นที่ 5.75 ตารางเซนติเมตรค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องใบบัวรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่คะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่ 2.3 คูณ 2.5 ตารางเซนติเมตรซึ่งก็เท่ากับ 5.75 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะหาจากไหนคะนำความสูงคูณกับความยาวของฐานนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเรามาดูข้อที่3กันค่ะ สำหรับข้อที่3ใครจะเป็นคนเฉลยให้ครูดีคะเนี่ย
หนูค่ะ
น้องออมสินเหรอคะน้องออมสินจะเฉลยใช่ไหมคะข้อนี้ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะไหนลองทำให้เฉลยให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านลองดูไปพร้อมกันค่ะ
ข้อ 3 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับ ความสูงคูณความยาวของฐาน เท่ากับ 4.5 คูณ 5 ตารางเมตร เท่ากับ 22.5 ตารางเมตรค่ะ ดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ 22.5 ตารางเมตรค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องออมสินน้องออมสินบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีพื้นที่ 22.5 ตารางเมตรใช่ไหมคะโดยพิจารณาว่ารูปนี้มีความสูงเท่าไหร่คะ 4.5 เมตรแล้วมีความยาวของฐาน 5 เมตรใช่ไหมคะดังนั้นรูปนี้จึงมีพื้นที่ 4.5 คูณ 5 ตารางเมตรเท่ากับ 12.5 ตารางเมตร เก่งมากเลยค่ะน้องออมสิน ต่อไปค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่ 4 นะคะ ใครจะเป็นคนมาเฉลยให้ครูได้บ้างคะเนี่ย
ผมครับ
น้องต้นกล้าเหรอคะ น้องต้นกล้าจะเฉลยให้ครูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านก็ดู ไปพร้อมๆกันนะคะ และตรวจสอบด้วยนะคะว่านักเรียนทำเหมือนกับน้องต้นกล้าหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณ ความยาวของฐาน เท่ากับ 3.2 คูณ 3.4 ตารางเซนติเมตร เท่ากับ 10.88 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีพื้นที่ 10.88 ตารางเซนติเมตรครับ
ข้อนี้นะคะน้องต้นกล้าบอกว่า ได้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ 10.88 ตารางเซนติเมตร หายังไงคะ ก็นำความสูงคูณกับความยาวของฐาน รูปนี้มีความสูงเท่าไหร่คะ 3.2 ใช่ไหมคะ และความยาวฐานล่ะคะ ความยาวของฐานเท่าไหร่คะ 3.4 พื้นที่ก็คือ 3.2 คูณ 3.4 ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ เท่ากับ 10.88 ตารางเซนติเมตร เก่งมากเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูน้ำอ้อยได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ สนุกใช่ไหมคะ คลิปวิดีโอนะคะ แต่ละคลิปที่คุณครูนำมานะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระที่อัดแน่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ฟังไม่ทันหรือฟังไม่เข้าใจหนูสามารถกลับมาฟังคลิปซ้ำได้นะคะเด็กๆ ค่ะ เราจะมาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันนะคะ เด็กๆ จากที่เราได้เห็นคุณครูเขายกตัวอย่างมานะคะ เราก็จะสรุปเป็นองค์ความรู้ได้ว่านะคะ เด็กๆ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สามารถหาโดยใช้สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะ ซึ่งสูตรนั้นก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ เป็นสูตรเดียวกันนะคะ เปลี่ยนแค่อะไรคะเด็กๆ เปลี่ยนแค่คำว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะ สายย่อที่คุณครูเคยพูดไว้นะคะ เราอาจจะใช้คำว่า ความขออภัยค่ะ อาจจะใช้คำว่าสูงคูณฐานก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็อยากจะฝาก ให้เด็กๆทุกคนนะคะทำแบบฝึกหัดให้เต็มที่นะคะ ถ้าใคร ฟังหรือเรียนไม่เข้าใจหนูสามารถศึกษาในหนังสือเรียนได้นะคะเด็กๆในเรื่องของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ